สวัสดีครับ นี่คือพัดลมตั้งโต๊ะนะครับ รุ่น ST 7631 เป็นขนาด 16 นิ้วนะครับ จะมาทำการฉีดนะครับ น้ำมันจักร แบบชุ่มฉ่ำครับ โดยไม่ต้องถอดมอเตอร์ครับ โดยไม่ต้องถอดมอเตอร์ออกมานะครับ เพราะการถอดมอเตอร์ถ้าไม่ดีอาจจะทำให้สายภายในขาด แล้วจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ครับ การฉีดนะครับ ก็สามารถใช้ได้กับทุกรุ่นครับ ใช้สไตล์นี้ได้ทุกรุ่นนะครับ อันนี้ก็จะเอามาให้ดู สามารถเทียบเคียงได้กับทุกรุ่น เราสามารถใช้น้ำมันจักรนะครับ ฉีดจากตรงนี้ก็ได้ครับ แล้วมันก็จะไหลลงไปตรงนี้
ตันไปหมดเลย
ตรงแกนเนี่ยเห็นไหมครับ ตรงนี้จะมีวงแหวนมองเห็นเหมือนวงแหวนนะครับ แต่ตรงนี้มันเป็นบูชนะครับ ไอ้ตรงนี้เรียกบูชหน้านะครับ บูชหลังก็จะอยู่ข้างหลังนี่ อันนี้บูชหน้าเนี่ยเห็นจ่าๆเลยนะครับ ตรงนี้ขอบๆเนี่ย เป็นสีทองเหลืองนะครับ เรียกบูชทองเหลือง ฉีดลงไปน้ำมันก็จะจมลงไป พอจมลงไปแหวนซับน้ำมันก็อยู่ตรงบูชนั่นเลยนะครับ มันจะครอบบูชอยู่พอดี ก็ฉ่ำเหมือนกันครับ แต่จะมีวิธีที่ฉีดชุ่มฉ่ำยิ่งกว่านั้นครับ ตรงนี้นะครับก็คือชุดเกียร์บล็อกนะครับ อันนี้ก็คือเฟืองขับ อันนี้ก็คือบูชหลังนะครับ บูชหลังก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ จะอยู่ในช่วงนี้ บูชหลังหรือเรียกว่าบูชท้ายนะครับ ตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็คือแกนเพลาหรือแกนโรเตอร์นะครับ จะ ไหลออกมาตรงนี้นะครับ เข้ามาที่ชุดเกียร์บล็อกนะครับ เพื่อเวลาเรากดจุกลงนะครับ มันก็จะทำการส่ายได้นั่นเองนะครับ ตรงนี้ที่เห็นเป็นขาวๆเนี่ยนะครับ ก็ คล้ายๆพลาสติกนะครับ เขาเรียกว่ากระบอกไฟเบอร์ครับ จะใช้สำหรับสวมแกนเพลาไว้นะครับ จะมีทั้งสองฝั่งนะครับ จะมีที่บูชตัวหลังนะครับ บูชหลัง แล้วก็จะมีที่บูชหน้าด้วยนะครับ แล้วระหว่าง กระบอกไฟเบอร์ตัวนี้นะครับ จะมีแหวนไมล่า อยู่2ตัวนะครับ ประกบกับกระบอกไฟเบอร์นี้นะครับ อันนี้ก็จะมีเป็น1ชุดนะครับ แล้วก็จะมีที่บูชตัวหน้าอีก1ชุด เขามีไว้ทำอะไรครับ มีไว้เพื่อไม่ให้มันเคลื่อนที่ได้มากนักครับ ถ้าไม่มีมันจะพุ่งออกไปชนตะแกรงหลุดเลยนะครับ ดังนั้นตัวนี้จะเป็นตัวล็อก ให้มันเคลื่อนที่อยู่ที่ประมาณ3มิลนะครับ ประมาณ3มิลถึง1เซนติเมตรนะครับ แล้วแต่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับ จะขยับมากน้อยอาจจะไม่เท่ากันครับ ขึ้นอยู่กับความแรงของพัดลมครับ ถ้าแรงมากก็อาจจะต้องให้มันเคลื่อนที่ได้มากนะครับ เพื่อให้มันเกิดการให้ตัวนะครับ การฉีดนะครับ เราก็จะฉีดตรงนี้รุ่นใหม่ๆ ก็จะไม่ใช่เป็นกระบอกไฟเบอร์แล้วนะครับสำหรับHATARIรุ่นใหม่ๆนี่เขาจะใช้เป็นคล้ายๆเป็นเหล็กนะครับ เหล็กสีบรอนเงินแทนครับ ส่วนแหวนไมล่าก็ยังมีประกบเหมือนเดิม ส่วนตรงนี้ ตรงขอบเนี่ยมันจะมีแหวนไมล่ามาเป็น buffer อีกวงนะครับ ตรงนี้ก็จะมี buffer อีกหนึ่งวง เพื่อกันกระแทกเข้าไปที่โรเตอร์นะครับ เวลามันเกิดเราเปิดพัดลมมันจะกึกๆตรงนี้กึกๆนะครับ ก็จะบล็อกไว้ให้เกิดความนุ่มนวลนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ตรงนี้ที่แตะอยู่กับกระบอกไฟเบอร์ตรงนี้นะครับ โดยมีแหวนคั่นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบูชนะครับ บูชหลังนะครับก็อยู่ด้านหลัง ส่วนบูชหน้าก็เช่นกันครับ ก็จะอยู่ข้างหน้านะครับ แล้วมันก็จะแตะอยู่กับบูชอย่างนี้เลยนะครับ เราก็เพียงแต่เอาน้ำมันฉีดเข้าไปตรงนี้นะครับ ฉีดให้มันตกอยู่ประมาณนี้นะครับ มันก็จะไหลลงไปในบูช เมื่อมันไหลลงไปในบูชมันก็จะฉ่ำไปเองนะครับ บูชก็จะอยู่ในกระเป๋านี้นะครับ กระเป๋าใหญ่ๆนี่ครับ แหวนซับน้ำมัน ก็จะอยู่ในกระป๋อใหญ่ๆนี่แหละครับ จะเป็นแหวนวงใหญ่ๆนะครับ อันนี้ก็คือกระบอกไฟเบอร์นะครับ อันนี้เป็นของประมาณ5ปีที่แล้วนะครับ ถ้าเป็นรุ่นประมาณ5 ปีที่แล้วนะครับ
รุ่นใหม่ก็จะเป็น เป็นเหล็ก
อันนี้เป็น16นิ้วนะครับ
นี่จะเป็นตัว
แหวนซับน้ำมันก็จะอยู่
นี้
ใน กระเป๋อนี้แหละครับ กระเป๋าวงแหวนใหญ่ๆเนี่ยนะครับ มันจะสวมไว้ในนี้นะครับ แล้วก็มีตัวล็อกบูทเป็น
รุ่นใหม่มันจะเป็นเหล็กรุ่นมีดึง
กดเอาไว้นะครับ เมื่อเราฉีดตรงนี้น้ำมันจะหยดลงมานะครับ
นะ
มันก็จะ ฉ่ำโดยอัตโนมัติครับ เห็นไหมครับ การให้ตัวนะครับ ถ้าเราไม่มีมันจะดันออกไปเลยนะครับ ทำให้ตะแกรงดันออกไปกระเด็นไปหมดเลยนะครับ ซึ่งอาจจะทำให้ใบพัดหักเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีตัวล็อกไว้ ก็ตัวไฟเบอร์เนี่ยครับเป็นตัวล็อก แล้วมันก็จะมาแตะติดกับบูชนะครับ เมื่อเราฉีดลงไปตรงนี้ก็หมายความว่าลงวงแหวน ในกระเป๋อใหญ่ๆนี่นะครับ เนี่ยวงแหวนขอบใหญ่ๆเนี่ยครับ บูชมันจะ วงแหวนเนี่ย แต่น้ำมันมันจะอยู่ตรงใส่ไว้ในกระเป๋อนี้เลยครับ เป็นวงใหญ่ๆนะครับ อันนี้เมื่อฉีดลงไปนะครับ แรงดึงดูดของโลกมันก็จะหยดลงมาเนี่ยหยดพยายามให้มันหยดจริงๆลงมาครับ เมื่อมันลงไปที่ เมื่อเราตั้งตรงๆนะครับ ให้แรงดึงดูดของโลกลงมา เมื่อมันลงไปที่วงแผ่นซับน้ำมันนะครับ มันจะคล้ายๆฟองน้ำนะครับ เมื่อลงไปปุ๊บมันก็จะ ดูดไปทั่วเลยครับ อยากฉ่ำเท่าไหร่ก็ฉีดใส่เข้าไปได้เลยครับ แต่เวลาฉีดนะครับ ต้องน้ำมันจักรนะครับ เราจะต้องอ่านสลากด้วยนะครับ จะต้องเขียนว่าไม่ทำลายอุปกรณ์ที่เป็น ELECTRONICS นะครับ และฉนวนต่างๆนะครับ เพราะการฉีดเนี่ยครับ มันจะสามารถ ฉีดเข้าไปที่ขดลวดด้วยนะครับ ดังนั้นถ้าปลอดภัยกับฉนวนนะครับ เราก็สามารถฉีดเข้าไปในขดลวดได้เลยครับ อันนี้ฉีดเข้าไปที่ขดลวดก็ไม่เสียนะครับ เราไม่ต้องไประวังอะไร เราฉีดใส่อย่างเดียวเลยครับ อยากฉ่ำไปแค่ไหนก็ใส่เข้าไปเลยครับ อันนี้บูทท้ายหรือบูทหลังก็เป็นอันว่าฉ่ำไปแล้วนะครับ ทีนี้บูทหน้าครับ บูทหน้าก็จะอยู่ข้างบนนี้นะครับ มันก็จะมีไฟเบอร์เหมือนกันครับ รุ่นใหม่ๆนี่ก็จะใช้เป็นกระบอกเหล็กสีเงินเงินแทนครับ เป็นการดึงกึกเนี่ยประมาณ3มิลนะครับ3มิลบางรุ่นก็5มิลอะไรประมาณนี้ครับกึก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 อย่างนี้นะครับ เป็นมันจะติดไฟเบอร์ทั้งสองด้านนะครับ คืออยู่ที่บูชตัวหน้า แล้วก็บูชตัวหลังนะครับ อันนี้เราคว่ำลงครับ ให้พยายามให้ตรงนะครับ เพื่อให้มันสามารถซับน้ำมันได้อย่างชุ่มฉ่ำนะครับ เพราะบางครั้งการถอดนั้นอาจจะอันตรายนะครับ อาจจะทำให้สายไฟขาดแล้วการต่อจะยุ่งมากนะครับ จริงๆแล้วถ้าบูชหน้านี่แนะนำให้ฉีดจากข้างบนก็ได้นะครับ ให้จับหงายขึ้นแบบตะกี้แล้วก็ฉีดใส่เลยครับอันนี้
บูทหน้าบูทหน้าข้างบนบูทหน้าอยู่นี่
หรือใครอยากฉ่ำ แต่จริงๆฉีดตรงนี้นะครับ แล้วก็หงายขึ้นนะครับ ฉีดแล้วให้อยู่ให้มันไหลลงไปแบบตอนแรกที่ผมฉีด แล้วหมุนด้วยมือนะครับ แบบตอนที่หนึ่งนะครับ มันก็จะใส่ไหลเข้าไปในกระเป๋านี่นะครับ
รุ่นใหม่มันจะเป็นสีบอลเงินนะ
นี่ครับบูชอยู่ตรงนี้นะฮะเห็นเลยนะครับ สีทอง
พวกเหล็กนะรุ่นใหม่จะเป็นพวกเหล็ก
สีออกสีทองทองนะครับ เป็นบูชทองเหลืองนะครับ เนี่ยคือบูชครับ
รุ่นใหม่นี่จะเป็นพวกเหล็ก
ฉีดลงไปเนี่ยมันก็จะไหลลงไปเลยครับ แล้วก็แผ่นซับน้ำมันก็จะ
ใช้ไฟเบอร์
หุ้มอยู่ครับหุ้มอยู่กับบูชตรงนี้เลยครับ หุ้มอยู่กับตัวบูชเลยครับ เมื่อฉีดลงไปปั๊บมันก็จะเข้าไปแบบฉ่ำมันเลยนะครับ อันนี้ก็จะมีไฟเบอร์นะครับรุ่นนี้ก็จะใช้ไฟเบอร์นะครับเป็นรุ่นเก่า
มีสีเงินนะครับ
นะครับ ไฟเบอร์ก็บอกไฟเบอร์ นะครับแล้วก็จะมีวงแหวนไมล่าอยู่2ตัวนะครับ เป็น wafer กันชนอันนี้โรเตอร์เห็นไหมครับโรเตอร์ นี่ครับ
ผู้ฉีดก็ที่จุดนี้แล้วมันตกลงมา
ส่วนตรงนี้ ด้านล่างนี่ก็จะเป็นบูชนะครับเนี่ย
บูจะอยู่นี้
บูชจะอยู่นี้แล้วก็เปาะอยู่นี้นะครับ เมื่อฉีดลงไปเป็นติ่งๆลงไปตรงนี้นะครับมันก็จะทั่วไปเองครับแต่เราจะต้อง เอาน้ำมันที่มีท่อนะครับท่อเล็กๆอย่างที่ผมใช้นะครับสมัยก่อนเขาจะแถมกับมากับน้ำมันโซแนกเลยครับแต่สมัยนี้รู้สึกว่าจะไม่มีติดมานะครับ เราก็หาได้ตามร้านอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับไปขอซื้อท่อพวกนี้มาใส่นะครับแล้วก็ฉีดเข้าไปเห็นไหมครับบูชทองเหลืองเนี่ยนี่นะครับ อันนี้เป็นบูชหน้านะครับจริงๆบูชหน้าเราจะฉีดอีกแบบนึงก็ได้นะครับฉีด
มีเกาะนี่ครับ
ตามที่บอกนะครับในตอน
ตกลงมาตรง
แรกๆนะครับฉีดใส่ตรงนี้เลยครับ แล้วให้น้ำมันมันไหล
นี่ดูจากข้างบนนะครับ
ลงไปครับแต่ต้องกลับ ขึ้นมานะครับกลับมอเตอร์ขึ้นมาการฉีดแบบนี้จะเป็นการฉีดแบบฉ่ำเลยนะครับเรียกว่าน้ำมันเต็มเพียบเลยครับเข้าไปใน
ดูก่อน
แผ่นซับน้ำมันนะครับรูปร่างคล้ายๆฟองน้ำนะครับ เมื่อฉีดเข้าไปโดนส่วนใดส่วนหนึ่งมันก็จะดูดซับไปทั่วนั่นเองมันก็ฉีดเข้าไปได้เลยครับเนี่ยฉีดแล้ว เต็มที่เลยครับ จะเอาฉ่ำแค่ไหนก็ใส่ไปเลยครับ และที่สำคัญนะครับน้ำมันนี้สามารถฉีดโดนขดลวดได้นะครับไม่ทำลายฉนวนในขดลวดนะครับถ้าเกิดไปทำลายฉนวนในขดลวดก็จะเกิดการมอเตอร์ช็อต รอบนะครับหรือช็อตข้ามขดยุ่งขึ้นมาอีก ทำไมถึงช็อตข้ามขดได้นะครับช็อตข้ามขดเพราะว่าแต่ละขดเนี่ยมันจะมาแปะติดกันด้วยนะครับใช่ไหมครับ เวลา เขาวายสายก็จะแปะติดกันด้วยนะครับเพื่อความเรียบร้อยนะครับดังนั้นกันก็จะช็อตกันอยู่ระหว่างนั้นแหละครับ อย่างจากฉีดตรงนี้ก็เป็นว่าฉ่ำนะครับฉีดแค่นี้ก็ฉ่ำแล้วนะครับ
นี่หนึ่ง
แต่ถ้าหากว่าไม่พอใจก็ฉีดซ้ำไปได้อีกนะครับไม่มีปัญหาครับแต่มันจะเปลืองน้ำมันแค่นั้นเองครับ แล้วก็ลองหมุนดูครับปรากฏว่าหมุนติ้วเลยนะครับคล่องเลยนะครับ อันนี้เป็นพัดลม 16 นิ้วนะครับ รุ่น ST7631 ของ HATARI นะครับ เอามาเทียบเคียงให้ดูแล้วก็สามารถใช้ได้กับทุกรุ่นนะครับการฉีดน้ำมันแบบฉ่ำที่อยากจะมานำเสนอให้นะครับเนื่องจากมีคนไปถอดแล้ว ถอดออกมาฉีดนะครับ แล้วก็เกิดการ ขดลวดขาดเพราะมันเส้นเล็กๆบางๆนะครับถ้า ไม่ดีก็ขาดได้เลยครับซึ่งก็จะยุ่งยากครับสำหรับตอนนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ